ไปเลยนะ วันนี้ครับมาเปิดตัวอะไรกันครับแฟชั่นโชว์
ค่ะวันนี้นะคะก็คือเราจะมีเอ่อที่ผ่านเอ่ออีเวนต์เมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะก็คือเรามีการเดินแฟชั่นโชว์นะคะเพื่อเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ซึ่งเอ่อในนั้นน่ะก็จะโชว์ในเอ่อเปิดตัวของคอลเลกชันที่เป็นคอลเลกชันรักโลกก็คือเป็นเอ่อเส้นใย cotton นะคะที่เป็นตัวรีไซเคิลที่นำ cotton ตัวเก่าเนี่ยค่ะกลับมาเอ่อ reuse ก็คือใช้ใหม่นะคะแล้วก็พร้อมกับเอ่อกางเกงยีนคอลเลกชันใหม่ที่แบบมีทรงมากมายนะคะมีมีทรงต่างๆมากมายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกใส่กัน
อย่างพี่บีมพี่ออยครับวันนี้มาเดินเป็นไงครับลองใส่แล้วเป็นไงบ้างฮะ
ผมว่าใส่สบายมากแล้วก็เข้ากับทรง
ใช่ใช่
ร่างร่างกายมาก
<laughs> เข้ากับรูปร่าง
<laughs> จะพูดยังไงเข้ากับรูปร่างเออ
อ่าอย่างอย่างออยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ออยก็จะชอบใส่เอวสูง ตอนแรกก็ตอนดูก็เอ๊ะมันจะเอวสูงหรือเปล่าแต่พอใส่อ่ะมันเป็นเอวสูงที่แบบกำลังดีเลย แล้วก็ กำตรงช่วงสะโพกอะไรเงี้ยมันก็แนบตัวกำลังสวย ช่วงขาก็ดีคือ แล้วความยาวขาเก๋คือดีไม่ต้องไปตัดอีก <laughs> เหมาะกับคนไทยมากเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบว่าสามารถใส่ได้ทุกวันแบบ
ใช่
ใช่
ปกติเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วออยก็จะมีตั้งแต่แบบสั้น ยาวขาเล็กขาใหญ่คือมีหมดเลยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยใส่แล้วมันเบาสบายมาก เพราะว่าเขาเป็นผ้าแบบเป็นเด็กเป็นผ้ายืดด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ น้ำหนักก็ดี ใส่สบายมาก
ใช่ใช่
อะไรค่ะ
จะดียังไงบ้างครับ
ก็ก็ฝากทีม Family ด้วยนะครับ ก็เอ่อเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะแต่ว่าเราก็พยายามนำนวัตกรรมต่างๆ ที่เป็นในนวัตกรรมระดับโลกมานำเสนอ ลูกค้าของเราทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็น นวัตกรรมการผลิตที่เอ่อรักโลกนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากมอบให้ลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับยีนแฟมิลี่
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่บีมพี่ออยต่อ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเนาะ insert แป๊บนึงครับ
อืม
มือถือทางนี้นะคะ มือถือนะคะ หนึ่งสองขอบคุณค่ะ